อ่ะ กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ระบบใหม่เข้าซื้อผมนะครับ เป็นระบบที่ สามารถ เออเขาเรียกว่าระบบผู้ช่วยนะครับ สามารถฝากดูแลได้เนาะ แต่ผมบอกเลยว่ามันผมพลาดไปแล้วนะครับ คือ ผมพลาดไปกดกิจกรรมบอสชุดเซตนะครับ คือมันตีให้เราแค่ตัวเดียวรู้สึกว่าจะเป็นตัวที่เวลน้อยสุดด้วยซ้ำแล้วก็นี่นะครับคือ เป็นกิจกรรมช่วงบ่ายนะครับ กิจกรรมวังใต้ดินนะ คือถามว่า เอ เอฟ เค อ่ะได้ไหมนะครับ มันก็ได้แหละ มันก็ดีแหละ ถ้าคุณไม่มีเวลานะครับ แต่ถ้ามีเวลาเล่นจริงๆอ่ะผมแนะนำให้มา มานี่ดีกว่านะครับ มา <coughs> มา มาลงเล่นดีกว่านะ เพราะว่ามัน มันจะได้ของเยอะกว่าเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมตีบอสให้ดูนะครับ ตีจบอ่ะของ drop เยอะมากเลยนะครับเนี่ย นี่คือคนที่ เอ เอฟ เค นะครับ คนที่เขามา ถ้าให้ผมเดาอ่ะ น่าจะมาจากกิจกรรม ผู้ช่วยนะครับ คือเขาจะเอาตัวละครมายืนเฉยๆเนาะ ระบบอะระบบน่าจะเอาตัวละครเข้ามายืนเฉยๆให้มันได้กิจกรรมนะครับอ่ะ นี่คือบอสตายแล้วนะครับ แล้วดูตังค์นะครับ มันมีตังค์แล้วมันมีเพชรด้วยนะครับทุกคน เนี่ยพอเก็บตังค์ได้สักพักหนึ่งมันจะมีเพชรตกออกมานะเห็นปะ นี่คือผมเก็บคนเดียวนะครับ คือไม่มีใครมาตีบอสกับผมเลยนะ ขอกินน้ำแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับคือ มันเป็นข้อเสียของกิจกรรมผู้ช่วยเนาะ มันมันได้ของน้อยนะครับ แล้วผมคิดว่า พวกของพวกอะไรพวกเนี้ยจากการทำ quest พวกนี้มันก็ไม่ได้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นไปได้อะผมอยากให้ทุกคนเข้าเข้ามาเข้ามาตีเองนะถ้ามีเวลาเนาะ แต่ถ้าไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรนะครับ คือกดไว้เลยนะครับ ดีกว่ายังไม่ได้อะไรเลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมบอกวิธีกดแล้วกันเนาะ กดเข้ามาตรงหน้า quest รายวันนะครับ แล้วก็หาคำว่าผู้ช่วยนะครับ แล้วก็กดฝากดูแลนะครับ กดตรงนี้ไปเลย ฝากดูแล ฝากดูแลอะไรครับ กดคำว่าฝากดูแลไปนะครับ กดคำว่าฝากดูแลไปนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ พอถึงเวลากิจกรรมอ่ะ มันจะเอาตัวละครเรานะครับ เข้ามา เอ เอฟ เค แบบนี้นะครับ คือมันจะเข้ามาเฉยๆนะ เข้ามาเฉยๆแต่มันไม่ทำอะไรนะครับนะเดี๋ยวผมตีให้ดู ตีได้ไหม อ่ะไม่ได้นะครับ นั่นแหละดีแล้วนะครับ ผมไม่อยากรังแกชาวบ้านก็ด้วยนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้สั้นๆประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วอยากดูอะไรอยากฟังอะไรสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ บ๊ายบายไปละ อืมลืมไปเลย เกือบลืมเกือบลืมเดี๋ยวหลอมของกิจกรรมให้ดูก่อนนะครับ เออเดี๋ยวจะมาสีเที่ยวนะครับ เนี่ยคือผมเข้ามาแป๊บเดียวผมได้แล้วนะครับไอ้กิจกรรมเนี่ย หลอมไปเลยนะครับหลอมเสร็จก็กดใช้ไปเลยนะ นี่เลย ถ้าเรามีอยู่แล้วอะเราสามารถอัพขั้นได้นะครับ แต่มันจะได้พลังน้อยนิดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปจริงๆแล้วนะครับ บ๊ายบาย